สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่ากันพี่น้องจักบาทจักข้าว เขามาแย่งเอามาพอเห็ดเห็ดอิหยังเขาบ่ดอกไงที่พี่น้อง นี่ ป๊าดเห็ดเผิงบ่ดิ มันดอกไงเถอะ อุ้ย พี่น้องเอ้ยแน่ ป๊าด เขาดอกไงดอกโง่แท้ เบิ่งดิล่ะ ปิดหน้ามิดเลย <laughs> ดอกไงหนึ่ง เห็ดผึ่งอีหยังล่ะนี่อีผึ่งอีกำบ่ เอาไปก่อนยัง เอาไปก่อน อันนี้เห็ดดอกติ้ว หาไปเรื่อยๆจ้า เห็นเห็ดไข่ล่ะพี่น้องจ้า ป๊าดจนบาน สิเข้าทางใดล่ะ ไปทางนี้ได้บ่ จนบานเบิดเลยพี่น้องเห็ดไข่ก็ได้ บ่มีผู้มาเก็บจนมันบาน โอ้ยผุนอีกพี่น้องผุนทั้งผุน ย่าต้อง เอาน้ำออกก่อน อืม ผุนจีมันพี่น้องทั้งผุน โอ้ย จนว่าบาน น้องเอ้ย ผุนดอกทั้งผุนสิเอาจังได เอาจีมันก่อนพี่น้อง จีอ้วนๆนี่ ว้าทั้งผุนอีกอู้จนเน่าก็มีผุน พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเอาจ้า เอาเห็ดเผิงอีกก่อนพี่น้อง เห็ดเผิงอีกำหุ่นน่ะ ดอกใหญ่ๆ โอ้ยนี่เพิ่น เน่าเลย เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเอาเห็ดอัน เห็ดไข่ก่อน พี่ ดอกบักง่ายหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ตั้งกระตาก่อนสิความ เน่าก็มีว่าตายเลยหมื่น ถึงจะมีอุปสรรคแต่เราไม่กลัวจ้าคุณนะพี่น้อง ดอกใหญ่บ่ อุ้ยคุณนะ ดอกนี่ก็ใหญ่ใหญ่ ซ้ำหนาใหญ่อีกเลย บางที่ล่ะพี่น้องเฮ็ดไข่ พี่บางนากะมิด ข้าเจ้าบ่เห็น ดอกใหญ่ใหญ่ เห็ดแดงจ้าเห็ดแดง ได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อละพี่น้อง ได้เทิงพักติ้ว เฮ็ดกะเกือบเต็มตาคือเก่า มาสวยๆพี่น้อง มื้อเช้าบ่ได้มา บ่ได้มานำพ่อใหญ่พ่อใหญ่แล้วมาข้าวเดียวมื้อเช้า ก็เลยมาอีก เกือบเต็มตาคือเก่า บ่หมานจ้ะบ่หมาน พาพี่น้องมาบริจาคเลือด บ๊ายบายค่ะคนใดแน่เมื่อปลูกพร้อม ขอบคุณที่เข้า